อันนี้เป็นชุดที่จับโทรศัพท์ของ XMAX โดยเฉพาะเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นฝาที่ให้ไปเลยนะฮะเป็นฝาของของแท้ เครื่องมือที่ใช้ก็มีแค่หกเหลี่ยมเบอร์ห้าตัวเดียว พอหมุนออกแล้วปุ๊บ ก็เปิดฝาออกเลยนะครับ แล้วก็ใช้ฝา ที่มีอยู่ในชุด ใส่แทนลงไปได้เลย แล้วก็เอาน็อตตัวเดิมใส่ลงไป แค่นี้ครับ